รีวิวคอมพิวเตอร์มือสองยี่ห้อ LENOVO ครับ ราคาพันนิดๆเอง ราคาไม่แพงเลย แต่ว่าประสิทธิภาพเยี่ยมมาก เราไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารีวิวคอมพิวเตอร์มือสองเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปตั้งโต๊ะนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปรวมถึงออฟฟิศนะครับผมก็ราคาพันกว่านิดๆเอง ซื้อออนไลน์มาจาก Lazada ครับ ประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับก็เป็นยี่ห้อ LENOVO นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมซื้อมาซื้อเป็นตัวที่2นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพมันดี แล้วก็เป็นตัวของบริษัทเนาะมียี่ห้อจะทำให้การใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นรุ่นที่แบบสเปคเมื่อก่อนนะครับ เป็นแบบสเปครุ่นเก่า แต่ว่ายังพอใช้งานได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ แล้วก็มาดูข้างในกันนะครับ ที่ผมซื้อมา 1,100 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้เฉพาะตัวของ PC เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ตัวจอหรือว่าแป้นพิมพ์แล้วก็เมาส์ก็ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เปิดออกมาแล้วนะครับผม ระบบปฏิบัติการที่ได้นะครับเป็น 7 นะครับ Windows 7 เรามาดูความเร็วของการเข้าของเว็บ Windows นะครับ ว่าจะเร็วแค่ไหน ผมลองทดสอบดูเมื่อกี้ก็คือเร็วมากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมาแล้วครับผม ซึ่งถ้าถามว่า Windows 7 นั้นเอาหรือยังนะครับ expire หรือยังก็ตอบได้เป็นในๆว่าอาจจะเอาละนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เล่นงานไม่สำคัญอะไรมาก เช่นเล่น YouTube หรือว่าเล่นคาราโอเกะนั้นก็คือโอเคเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวการเพื่อมาทำงานนะครับ ผมเพื่อมาทำงานทั่วไปออฟฟิศแล้วก็เล่น YouTube เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับโปรแกรมที่ให้มานะครับ แถม Not 32 มาให้ Antivirus 4 นะครับ ESET นะครับผม ซึ่งจากการใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แถมเกมอะไรมาให้นะครับผู้ชม แถมเกมมาให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าจอนะครับสักครู่นะฮะ โอเค รอสักครู่ครับ นี่ก็คือบูตเร็วมากใช่ไหมครับท่านผู้ชมสำหรับที่ผมซื้อมาพันกว่านิดๆนะครับ ก็คือคุ้มมาก เดี๋ยวลองไปเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าจะดีขนาดไหนนะครับผม ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมเห็นนะครับ คอมพิวเตอร์มันจะแบนๆใช่ไหมครับ จอภาพ ให้เราคลิกขวาที่หน้าจอว่างๆนะครับ แล้วก็กดไปที่ Screen Resolution นะครับ โอเค แล้วก็ไปเลือกที่ Resolution ก็คืออัตรานะครับของจอนะครับ น่าจะเลือกไปที่ 1280768 นะครับสำหรับหน้าจอที่มีความยาวแบบ wide screen นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม สักครู่ครับ สักครู่ท่านผู้ชมโอเคเลยนะครับ กด keep ตอนนี้สัดส่วนได้แล้วครับ เมื่อกี้มันแบนไปนิดนึง ท่านก็สามารถตั้งคอมพิวเตอร์ของท่านได้นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ เข้าตัว CPU ID นี้ก่อน ที่เป็นตัวทดสอบว่า คอมพิวเตอร์เป็นองค์ประกอบอะไรบ้าง ความเร็ว CPU เท่าไหร่อย่างไรนะครับ โอเค เข้าไปดูเลยครับ นี่ท่านผู้ชมครับ เป็น CPU Core 2 Duo นะครับ ก็เป็น Intel Core 2 Duo E8200 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เป็น Intel Core 2 Duo CPU E8200 ความเร็วอยู่ที่ 2.66 GHz นะครับ ก็ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับในราคานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว cache นะครับ อันนี้เป็นตัว cache ของมัน ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ เมนบอร์ดเป็นของ lenovo นะครับ ก็คือเป็นของบริษัท lenovo มียี่ห้อก็คือโอเคนะครับ Memory เป็น DDR2 นะครับ2 จิกนะครับ อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับเมมของมันนะครับ ตัวแรมนิดนึงน้อยไปนิดนึง แต่ว่าราคามันถูกเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ มีสล็อตเดียวนะครับสองสล็อตไหมเนี่ย ขอใส่มาแค่สล็อตเดียวนะครับ คือ2จิกนะครับ กราฟิกก็เป็น Intel กราฟิกธรรมดานะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วถามว่าเล่นเน็ตดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเน็ตกันนะครับ เล่น YouTube ดีไหม เข้าของ Chrome นะครับ Chrome นี่จะเข้าโปรแกรมช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ YouTube นะครับผมเข้าไปเลยนะครับ จะสังเกตว่าเข้าเน็ตก็จะรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวช่อง Mainy Channel กันเลยนะครับ <laughs> นี่
สถานะการยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรว่าตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่แล้ว และเทคนิคการทำอย่างไรให้ได้เงินเร็วครับ
เห็นไหมครับ ก็คือมีเสียงออกมาเบื้องต้นนะครับ เสียงจากตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม
คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไม่ได้เป็นเสียงจากไอ้ลำโพงนะครับ ถ้าเราต่อลำโพงก็โอเคเลยนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เพราะว่าตัวข้างหลังสามารถต่อลำโพงได้ที่แจ็คสีเขียวนะครับ
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร สิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
นี่ ใส่สายแลนได้แล้วก็ต่อสาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
จอเป็น VGA นะครับท่านผู้ชม
อยู่กับผมไมนี่ชานอลครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกนะครับ เรื่องสถานะการยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยา
โอเคเลย เล่นเพลงก็ได้น่าจะสบายมากเลยนะครับท่านผู้ชม มี Microsoft Word ให้ PowerPoint Excel ให้นะครับ ก็คือเป็น Office ให้นะครับ ถ้าถามว่าราคานี้คุ้มไหมซื้อมาจากออนไลน์ถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชม เร็วมากเลยนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวผมจะลง Windows 10 นะครับ เพื่อให้มันแบบอัปเดตหน่อย เพราะว่า Windows 7 มันจะเอาไปละ หากมีการโจมตีไวรัสเข้ามาก็จะลำบากหน่อยนะครับ เวลากู้แฟ้มงานที่แบบสำคัญเนาะ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะ ใช้โปรแกรมนะครับ หรือว่าใช้ Google Drive ในการ จัดเก็บเอกสารได้ด้วยนะครับ อันนี้ครับ Google Drive ท่านสามารถจัดเก็บเอกสารได้ด้วย Google Drive นะครับ เพื่อที่จะ ดึงงานไว้ที่ออนไลน์ เวลาดึงใช้งานก็สามารถใช้งานได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับผม โอเคเลยครับ ถ้าผู้ชมมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้นะครับ มีกาเลน่าพัทด้วยนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่ได้เล่นเกมเนาะ ไม่ได้เล่นเกม ก็โอเคเลยสำหรับ คอมพิวเตอร์ประมาณนี้เดี๋ยวดูที่ เดี๋ยวดูตรงไอคอมพิวเตอร์ว่ามันเป็นตัวไหนคลิกขวา property นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็น Windows 7 Ultimate นะครับ Ultimate 2009 Service Pack 1 นะครับIntel Core 2 Duo E8200 2.66 GHz นะครับ หรือประมาณ 2.67 แรมอยู่ที่2 GB นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น 32 บิตนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้เป็น Windows แท้มาด้วยนะครับ Windows is activated นะครับ Windows แท้ด้วย แต่คิดว่ามันเอาไปแล้วครับ Windows 7 นี่เอาไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดเป็น Windows 10 นะครับ โดยใช้ตัวนี้เลย ใช้ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ การอัปเดต Windows 10 ก็ไม่ยากครับแถมอันนี้มีแถมนะครับ ผมแถมไปให้เลยว่า Windows 10 ก็คือแค่ค้นหาที่ Google นะครับว่า Windows นะครับ Windows 10 Windows 10 นะครับ ดาวน์โหลดนะครับผม นี่นะครับผม Windows 10 ดาวน์โหลด เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ Windows 10 ต้องใช้เว็บไซต์ของ microsoft.com นะครับ Windows 10 ดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีนะครับท่านผู้ชม กดดาวน์โหลดเครื่องมือทันที จากนั้นไฟล์ดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ที่หน้าจออยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ สักครู่นะครับ จะมาอยู่ที่ดาวน์โหลดเป็นไฟล์นี้นะครับ Media Creation to 2004 2004 นะครับ เดี๋ยวบันคลิกเลยครับผม สิ่งสำคัญคือเราต้อง ดึงงานของเราให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัปโหลด Windows 10 นะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิดความผิดพลาดไป Windows ไม่กู้คืน ข้อมูลของท่านอาจจะหายได้ครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามผมใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ดีต่อกันได้ด้วยนะครับ ว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มือสองนะครับในการใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ควรที่จะลง Windows ใหม่นะครับ หรือว่าอัปเดต Windows ให้เป็นของเราโดยเฉพาะนะครับ มิฉะนั้นก็คือเราอาจจะถูกแฮกข้อมูลได้นะครับ อันนี้เรากลัวไว้ก่อนเรากลัวไว้ก่อน อันนี้ก็คือเป็นการอัปเดต Windows นะครับ ก็แค่อัปเดต Windows เท่านั้นเองก็จบเสร็จเรียบร้อยเลยครับผม ก่อนจบคลิปกันไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับสำหรับลิงก์การสั่งซื้อที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม หากมีข้อสงสัยก็สอบถามกันได้นะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับกระผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ